สวัสดีครับ พบกับเกม Ghost of Tsushima กันอีกเช่นเคย <laughs> เอาละครับวันนี้ก็เราก็จะมาต่อเนื่องกันกับ quest หลัก นั่นก็คือการ รวบรวมพันธมิตรของคุณนะครับ เราต้องไปหายูนะ แล้วก็ไปรับภารกิจกัน นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินฟาร์ม ไปสักพักหนึ่งเวลาเดินฟาร์มผมก็จะใช้ชุดนักเดินทางนี่แหละครับ เพราะว่ามัน มันเปิดหมอกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในแผนที่เลยนะ โอเค เราก็มาใช้ชุดนักรบปีศาจดีกว่า เท่ดี ไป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  เราไป ไป ไปเริ่มกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็ต้องไป หายูนะ ยูนะยูนะอยู่ไหน
ジン、こっちだ。
ลินข้าอยู่นี่ โอเค เริ่มเลย
近江から上野岳の砦に続く歩道があるんだ。
เราใช้สถานเก่าที่โอบิทะลุผ่านป้อมได้นะ
だけど蒙古に陣取られてる。
แต่อยู่อย่างเดียวคือถ้ามองโกยึดป้อมอยู่
散らすにも味方が欲しいね。
เราจะต้องหากำลังพลน่ะ
佐護山に狩人の集団がいる。
ข้ารู้จักกลุ่มนายพรานที่ตั้งค่ายอยู่ที่เสาทาง
頭はたけし。
友なのか。
สหายเจ้าหรือ
いや、だけど手を貸してくれる。弓の腕はかなりのもんだ。
เปล่า ข้าไว้ไว้ไว้วานลูกน้องส่วนใหญ่
一人で会ってきて。
อาจไม่ทันอีกแล้วนะครับ
私は志村の城を抜けて近江に行ってくる。
皆と共に南を攻めろ。
นำพวกเขาบุกป้อมทางใต้ข้าจะตีทางเหนือพร้อมคณะ
俺は狩人を連れ北から攻め入る。
うまくいくかな。
เจ้าคิดว่าจะได้ผลหรือ
ああ。
ได้ ลุยกันเลย
抜かりがないぞ。
ระวังตัวด้วยนะอยู่นะ
あんたも。
เจ้าก็เช่นกัน โอเค เราทำภารกิจแยกกันแล้วนะครับ ไปเลยไปเลยไกลไหม โอ้ my god อย่างไกล แล้วประเด็นคือ ไม่มี fast travel ด้วย นี่แหละครับ ผมฟาร์ม ผมผมเขาเรียกว่าอะไรวะ เดินฟาร์มได้ไปนิดหน่อยเองนะ ฉะนั้นเราก็ ไป fast travel ที่ใกล้ที่สุดนะครับ มาเจ้าม้า เจ้าม้าผอมแห้งแรงน้อย ทำไมมันไกลแบบนี้ โอ้ นี่แน่ ซ้อมมือซะหน่อยน้องเอ๋ย นี่แหละโอ้ย เออพวกนี้มันใช้ธนูพิษกันแล้วลืมไป นี่แหละซ้อมอุ้ยอย่าอย่าอย่าพี่อย่าอย่าอย่า ที่แคบอย่าเล่นโห นี่แหละ อย่าอย่าโอ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเอานี่ไปกินหน่อยไปไง นี่แหละ มึนไป มึนไปเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ เจ็บนะ อย่าไม่เตะ อย่าไม่เตะนี่แน่นี่แน่ มานี่แน่มา เหลือคนเดียวแล้วก็จัดไปสวรรค์ลงทัน ฮะ ถือว่าได้ซ้อมมือก่อนเข้าภารกิจแล้วกันนะ โอ้มีต้องแวะอีกแล้วเหรอไปจะหน้าทีนึงเลย เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย มาทำสมาธิ มา มาอีกคนหนึ่ง เยี่ยม และเจ้าด้วย นี่แน่ กลัวไหม ไม่กลัว ได้เลย นี่นี่แน่นี่แน่ นี่ไง ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ นี่สวรรค์ลงทันไปไอ้น้อง ไอ้นั่นวิ่งหางจุกตูดเลยอะ ตัวใหญ่อย่าใจปลาซิวสินะ มา ข้าช่วยเจ้าเอง
逃がしてやる。
เดี๋ยวก็เป็นอิสระแล้ว อุ้ยจะปาดคอไปคิ
このご恩は決して忘れません。
ข้าไปอยู่บนลืมวิธีที่เลยอ่ะ
さあ、早く逃げよう。
หนีไปหาที่ปลอดภัย นี่สำหรับนายเท่านายท่าน นะครับเราต้องตามหานะครับ ค่ายถงทาเคชิน่าจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยแหละครับผมว่า ดูทรงแล้ว น่าจะในนี้นะ เห็นสัญลักษณ์พ่อค้า มาแต่ไกลนี่ไง ว่าไงพี่สวัสดีครับ อ๋อไม่คุยกับเราเหรอ โอ้ นี่ไงแล้วพูดคุยกับทาเคชิ
そこのお方、
ยินดีต้อนรับครับ
温まってってくれ。
เข้าร่วมกองไฟกับพวกเรา
手に入りにくいものが。
เออ นนไฟ
お主たけしか。
ท่านเทคาชิใช่ไหม
名前もご存知。
ท่านรู้นามด้วยเหรอ
酒井仁、
ข้าคือซากาอิ
ユナの友だ。
อยู่นะให้ส่งข้ามา
あいつの
อยู่นะยังไม่ตายเหรอ
生きてんのか。
近江への道が固められた。俺一人では道を開けん。
น่าอยู่ไหน พวกมองโกปิดกั้นเส้นทางที่โอมิ ข้าต้องเปิดทางแต่ทำคนเดียวไม่ได้อยู่นะบอกข่าวให้เจ้าช่วยได้
手を貸してほしい。
どうしたもんかね。
ฟังดูอันตรายนะ
狩りの名手だと聞いたぞ。
ข้านึกว่าเจ้าจะเป็นนายพรานผู้ช่ำชอง
この地の狩人の頭だそうだな。
เลยเป็นผู้นำของเผ่า
ユナがそう言ったのか。
อยู่นะบอกเจ้าอย่างนั้นเหรอ
戦に慣れておるともな。
นางบอกเจ้ามีมีใจสู้เพื่ออันนี้
違うのか。
慣れては
อะไรวะ
いる。
เรื่องข้าเนี่ย ไม่เลย
だが訳もなく命をかけられない。
แต่ถ้าใช้คนของข้าเสียชีวิตต้องมีเหตุผลนะ
この冬は寒くなる。
ฤดูหนาวนี้มันเป็นหนาวเป็นพิเศษ
山の中で凍えながら過ごすより
จะล่ากระรอกกลางภูเขาเพื่ออะไร
砦で暮らしたいだろう。
ในเมื่อเจ้าอยู่ที่ป้อมนี้ได้
春までいていいなら。
ถ้าให้เราอยู่ถึงฤดูใบไม้ผลิเราก็ยินดี
決まりだな。
ตกลงตามนั้น
獅子を狩るのとはわけが違う。
นี่ต่างจากการล่าหมูป่าเลยนะครับ
まずは様子を探る。苦難続きの槍川にとっちゃ。
蒙古のことも悩みが増えたとしか思ってなさそう。
เป็น เล็กๆไหนนะป้อมที่เราจะต้องไปยึดอ่ะ เอา เอาพูดคุยกับใครเนี่ย นะนะเอา เมื่อกี้ไม่ให้เห็นขึ้นให้พูดคุย
蒙古のいてが門を守り、
ประตูบนธนูมองโกคุ้มกัน
絶え間なく騎兵が往来してる。
หน่วยราดตระเวนควบม้า
我らが北から攻めれば、ユナたちが南から乗り込む手はずだ。
หากเราบุกเข้าไปได้สำเร็จยูนะจะกับสหายคนอื่นจะเข้าโจมตีจากไหนยูนะจะไปด้วยเหรอดีเลย
ユナも一緒か？
砦は崖際にあるな。
ป้อมถูกสร้างล้อมหน้าผาไว้
登って入れそうだ。
เราจะปีนไปเพื่อบุก
砦に材木を送る木こりの宿営だな。蒙古が現れてからはもぬけの殻だ。
เราไม่เห็นใครอยู่ที่ค่ายเลยตั้งแต่น้ำตอนตั้งแต่น้ำแต่นั้น
崖登りの腕は。
ท่านปีนป่ายเก่งสิ
増えてではない。
ดีกว่าทุกคนคนทั่วไปนะอืม เขามี หมาป่าหน้าประตูตรู <laughs> ลิ้นเป็นไรเนี่ยวันนี้ นะฮะ เดินทางไปที่ป้อม ไหนวะนู่นเลยเหรอ โอ้ my god โอเค เราก็ต้อง ปะปะปะไปทีนะ โอเคเจอกัน เจอกันนะ ก่อนอื่น ดูที่มีอะไรให้ค่าไหม ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์ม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 
何かご入り用でしょうか。
ดูสิ ย้อมสีชุดเกราะ สีทองเหรอ มัน ไม่เข้าเลย หมวกใหม่ไหม หมวกก็ไม่มีใหม่นะ เครื่องประดับธนู อืม ก็ยังไม่ค่อยถูกใจนะ ย้อมสีชุดเกราะโรนิน ก็ไม่ถูกใจนะไม่มีทีสีใดถูกใจเลยอะ
礼を言う。
ไปก่อนแล้วกันนะ ราคาต้องเดินไทยไกลเลยเพราะไม่ได้ ไม่ได้เดินเปิดแมป ไปครับยาวๆเลยทุกคน เอา เจอเฉย ต้องมีอะไรให้มาแวะตลอดเลยเนี่ย โอ้ยเอา แย่ละ อืมอืม อืมเจ้าทำให้ข้าเสียเลือดเหรอ นี่แหละไอ้หอก ตายซะ เดี๋ยวพี่เบิ้ม หลบฟันฟัน ไงครับนี่แหละฟันฟันฟัน drop อะไรไม่ไม่ไม่ drop ด้วย พี่ตัวใหญ่ โอเค
木こりの宿営に向かおう。
อ่าถึงแล้ว เราควรมุ่งหน้าไปที่ค่าย คนตัดไม้ ได้แล้วอ่าฮะ ไปพบพรานป่า ตรงไหนอ่ะ คือ คือ คือตรงนี้เหรอ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เข้าข้างในนั้นแน่นอน มองโกมันมีเป็นล้านเลยตรงนั้นนะ
酒井様、こっちだ。
ท่านซาไกครับ ตรงนี้ครับ
ようやくここまで登れた。
เราไต่มาได้ก็ใช้เวลาหลายชั่วยาม
のんびりしてると蒙古に気取られそうだ。
หากเรานั่งอยู่ตรงนี้พวกมองโกจะเห็นเราแน่
そこから離れろ。すぐに行く。
ถอยออกมา จากขอบก่อนข้าจะขึ้นไป
え？
เอ่อ เดี๋ยวข้าจะขึ้นไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ โอเค โชเซียน นี่ เขาจะทำอะไรอ่ะ
今の見ました。
เจ้าเห็นไหม
ユナのやつ変わった友ができた。
สหายของยูน่ามีเอกลักษณ์
策を練るぞ。
ここから砦の中が。
วางแผนโจมตีเถอะ มาสำรวจครับ อึ้งกันเลยเหรอ มีสไปเดอร์แมนนะ ดูซิตรงนี้
山際から砦を見渡せそうだな。
มือธนู บนเส้นเขาอะ
敵も狙い撃てる。
รวมถึงเป้าหมาย
あそこに射手の多くを置こう。
อือฮึ วางแผนครับเราจะขึ้นไปบนหลังคานั้น
屋根の上から場をかき乱せるな。
ยึดพื้นที่สูงไว้
ユナが言いそうだ。
มาอยู่หน้าเชียวเลยนะท่าน
いろいろと教わった。
นามเป็นครูที่ดี ฮึ ได้อยู่น้ำเต็มๆพวกเราจะไปกับพวกเจ้าจะไปฆ่า
お前ら続け。他の者は崖へ向かえ。
ที่เหลือก็
俺に気づいた敵を仕留めてくれ。
ไปทางนู้นแล้วกัน
よし、分かった。気をつけろ。
โอเคครับ ไปครับ ตามแผน จากการพวกมองโกล ตามสไตล์ของเรา โอ้โห มีเป็นล้านจริงว่ะ โอเค โอ้โห เห็นได้อย่างไร ไม่เป็นไร เห็นแบบแบบ ประจันหน้าเหรอ ไม่ เราต้อง โอ้โห เราต้องบุกแบบฉลาดเลย ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ดูซิ โอ้โห แม่ง มีเป็นล้าน เฮ้ย ปล่อยหมีได้ว่ะ โอเค ไป ตรงนี้มีคนไหม ตรงนี้ไม่มีนะ ลงไปเก็บของแป๊บ นี่แหละ <laughs> ต้องการแค่นี้แหละ แล้วดูข้างบนต่อ อ่าฮะ อืม เราค่อยๆไปค่อยๆไปดีกว่า เดี๋ยวเรากระดึบกระดึบมาทางนี้ ไม่มีคน ปลอดคนปลอดภัย ขอบใจ thank you และจุดจุดนี้ ไปครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะปล่อยหมีนะฮะ คิดว่านะ เฮ้ย เล่นดอกไม้ได้ว่ะ เฮ้ย เรา เราเล่นยาพิษได้นะทุกคน เอา เอาหน่อยไหม เฮ้ย โดนไอ้พวกนี้จับไปแล้ว อืม จริงๆมันมีแผนหลายแผนให้เราอันนี้นะเนี่ย เอาแผนใหม่ดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ผมอยากใช้แผนนี้ว่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลย นี่ ดูซะแล้วจงกลัว อืมเรียบร้อย แล้วเราก็ใช้ ใช้นี่ไปเลยลดจำนวนประชากร นี่แน่ นี่แน่ไป เอาละ แค่นี้เราก็มาครับมาบู๊กัน นี่แหละ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย นี่แน่ตายซะ นี่แน่ โดนหน่อยไปไงไอ้น้อง กลัวเหรอกลัวเหรอ กลัวเหรอ ไอ้ตัวใหญ่ อ๋อ มีคนร้านเราก่อน เอองานดีนี่ โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไหนปล่อยหมีออกมาเล่นๆดิ กูวิ่งแล้วอ้า โอเค เอา ไม่นะหมี เออยิงหมียิงหมีเลย ไม่เยี่ยมขอบคุณครับ
こんなのけだものがすること。
สันดานต่ำแค่ไหนถึงทำแบบนี้ได้
それが蒙古だ。
พันมองโกเนี่ย
彦には抗ったのだろうな。
คนตัดไม้คงขัดขืนพวกมัน
一人残らず殺してやろう。
ฆ่าไอ้สารเลวพวกคนในป้อมนั้น
騎兵が来るぞ。ここなら挟み撃ちにできる。
หน่วยลาดตระเวนของกลุ่มอ่ะ
隠れろ。聞こえただろ。
ซ่อนตัวเถิดได้ยินคำสั่งแล้วใช่ไหมเร็วเข้า
散れ。合図したら矢を射ろ。
โอเค ไปครับซ่อนตัวซ่อนตัว เราก็ขึ้นไปข้างบน ดีกว่า
今少し待て。
โอเค
殺してやれ。
เอา เอาเลยเหรอ ทำดีทำดีทำดี ทำดีครับทำดี
お前ら集まれ、
อ้าว
走り急ぐぞ。
เยี่ยม
志村様が援兵を募り、軍を作った時、なぜあんたが。
งานดีทุกคนเลย <laughs> ไม่ได้ออกแรงเลยนะเนี่ย อะไรอ่ะ
志村殿には志村殿の策が終わりだからだ。ということは、この砦あんたのものじゃないのか。志村殿には城がある。春までここをお使いにはなるまい。それまでに去ればいいんだな。
ท่านชิบุระ แปลว่าพวกเราก็จากไปแล้วล่ะ เฮ้ยมันเป่า
南門から聞こえた。
เสียงดังจากประตูทิศใต้ โอ้
ユナ、
อุ้ยอยู่นะ
あいつが向こうにいたな。
ฝีมือนางเหรอ เราจะไปถึงตรงนั้น
橋の様子を見るぞ。
เราดูตรงสะพานก่อนเถอะ โอ้โหเป็นล้านตรงนั้นอะ ไปไปไป เราไปทางไหนได้บ้างวะ ไปไปครับ คนเราต้อง ไปช่วยอยู่นะ อืม
兵は南門に集められてる。
ไม่ขับอะไรกันวะ
今しかないぞ。
สำรวจสิ <coughs>
橋を抜けられたとしてヒアリの良い的になる。
เราจะบุกข้ามสะพานไป เราต้องรีบจัดการเครื่องยิงธนูโดยด่วนเลย
滝縄とやらで橋を下から渡って
ถ้าจะใช้ตะขอไต่
ヒアリを奪えないか。
ข้ามไปแล้วลอบโจมตี แน่นอนอยู่แล้ว เรามีตะขออยู่คนเดียว
木にかければ向こう側に渡れる。
เราใช้ตะขอเกี่ยวต้นไม้แล้วโหนข้ามไปฝั่งนั้น
登れそうな崖もあるな。見つかったら俺らが射抜いてやる。
ถ้าผมมาถึงท่านจะโจมตีพวก
橋を攻めようが攻めまいが
โดยธนู
危うきことに変わりはない。
ต้องลอบข้ามสะพานไป
俺らは指揮に従うよ。では備えておけ。
บอกให้คนของเจ้าเตรียมเคลื่อนพล ข้าจะไปก่อนแล้วสไปเดอร์แมน โอ้โหสุดยอดว่ะแม่งโคตรเท่เลย อยากมีอย่างนี้ใช้จัง หุย ไป หุย โอ้โหสุดยอด ชอบอ่ะ ชอบแบบ moment เวลาเนี่ย เวลาต้องแบบ ใช้ไอ้ไอ้ตัวตะขอเนี่ยมันเท่มากเลย หุย นี่โอเค พาร์ทนี้ไม่ตกเลยไม่มียังไม่มีตกสักรอบเลย ไงสุดยอดปะ โอเคครับ เราต้องรอบเลนสินะ ตามแผนนะ อ่ายืนอย่างนี้ก็เสร็จ เฮ้ยมีไปไหนกันวะ ระเบียง ซ้ายขวาไม่มี จัดเลยน้อง เฮ้ยเฮ้ยที่อะไรล่ะ อ่าโดนหน่อยน้อง นี่แหละนี่แน่นี่แน่นี่แน่ สุดยอดอาวุธ เข้ามา โอ้ มันเสียโอ้ยเฮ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 ้ย มาแต่ตอนไหนเนี่ย ฟันมั่วก่อน มา โดนไปซะนี่แหละ ตายซะไอตัวใหญ่
援軍が向かっておるぞ。
ไปไปไปบุกมันโอ้โห ตายตายตาย นี่แหละนี่แหละฟัน โดโซเหรอนี่แน่ พูดอะไรล่ะ ไม่รอดหรอกแกไม่รอดแน่ ชาวมองโก
南門の仲間に加勢する。
ช่วยพวกพวกข้าที่ประตูเร็ว ไปครับ วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบียง
来たか。
อย่าที่กล่าวว่าตรงนั้นไง
槍川の戦士も一緒だ。
นี่ นี่แหละ
今は戦え。
ไอ้เวนนี่ สู้ต่อไปทาตะไก นะครับไปช่วยเดี๋ยวนะมาเดี๋ยวทีนะ
ケジ、隠れていろ。なぜ門を開けるまで待たなかった。
บาตาไทนี้ สามครั้งต่อเนื่อง เอาเอาฟันตัวเดียวเลยเหรอ เปลืองวะเนี่ย
酒井様、ちょうどいいところに。
นี่แน
抜かるなよ、ノリオ。
่ กลัวไหมเอา กูจะฟันตัวไหนได้บ้างเนี่ยอุตส่าห์เปิดอันติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าขอหน่อยไอ้น้อง ไอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อย่าเพิ่งตายนะขอใช้ก่อนโอ้โหแม่ง โดนลาด ไม่เราจะไปลาดเขาเลย เฮ้ยไปครับ
敵の残りはいたほどだ。
นี่แน
こやつらのみです。
่
では早く殺せ。なんとかなったね。
さあ、砦を奪いますよ。
เอาท่านหญิงมาสโกก็มาดีกว่าเพิ่งเห็น ไม่ทักทายเลย
おのおの方、怪我は。
ทุกคนปลอดภัยนะ
少しもないわ。
สดชื่นกว่าเก่าด้วยซ้ำ
まあ今のところはな。
โดยรวมสบายดี
無事です、酒井様。
ยินดีที่ได้เห็นหน้าท่านซากาอิ
こんなに寒いだなんて聞いてませんよ。
เขตนี้อยู่ที่ไหนก็หนาว
いずれ慣れるさ。
อีกหน่อยก็ชินเองแต่เบียงที่ต้องใช้เตรียมตัวเดินทางไป
城岳に迎えるよう武具を整えておけ。
โจงากุอ่า
お主、
แล้ว
たけしと何があった。
เจ้ากับทาเคชิ
ずっと前のことさ。
เรื่องมันผ่านมานานแล้ว
あやつら、ただの狩人ではなかろう。
เขากับพรรคพวกไม่ได้เป็นพรานป่าใช่ไหม
そうとも言うかもね。
ขึ้นอยู่กับ
砦で道を守るよう頼んだが、
ว่าเจ้าจะมองยังไง ข้าบอกไว้ว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเส้นทาง
ようやく蒙古から逃れた民を襲うような賊であっては困る。
แต่ข้าไม่อยากให้โจรมาสร้างปัญหากับคนบริสุทธิ์
悪さをすれば私が許さぬ。
เขารู้ดีว่าโดนข้าทำอะไร
たけしはお主に会いたがっておったぞ。
ถ้าจะลองดี ข้าว่าตั้งตารอเถอะนะ
もうあった。早く立て。
เขาเจอข้าแล้วไปกันได้นะ
では城岳へ向かおう。
พาทุกคนไปที่โจงากุเถอะ
そこで最後の策を練る。
เราจะวางแผนโจมตีขั้นสุดท้าย
やっとハーンを殺せるんだね。
ถึงเวลาที่ขาดต้องตายแล้ว อืม เฮ้ย หมาป่าหน้าประตูป่าด้วยว่ะ เอาล่ะสำหรับสำหรับ part นี้ก็คงต้องพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสามารถ stream ฟาร์มให้ดูได้ก็จะ stream ถ้ามีเวลานะ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอจบ part ไว้กับเพียงเท่านี้ไว้กับเพียงเท่านี้คืออะไรวะไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เจอกัน part หน้านะครับรักษาสุขภาพด้วย บุยบุยบายบายจ้า